ไข่อหย่างขึ้นใหญ่ครับใหญ่เนี่ยครับเต็มอุ้มมือเลยครับ นำเสนอเลยครับอุ้มนี้ครับ โอเคเลย <laughs> ใหญ่มาก บ่ได้ชมคลิปนี้นี่ถือว่าพลาดเลยครับ สุดยอดเลยครับมานี่เด้อครับเป็นหนาผาครับตั้งกล้องบ่ได้ครับขออภัยครับ ทีละสามดอกเลยครับผม แต่สะอ่อนครับตัวนี้ลายครับ เทียละเต็มกำเลยครับ เห็ดแดงดอกบักง่ายเลยครับอันนี้ เอาครับพอจูบบักง่ายนะครับอันนี้ นี่ครับ บักหลายไข่ได้มั้งครับ โอ้ยยุงสุดยอดเลยครับตอนเช้าๆ ส่วนผู้พี่ผู้พี่เนี่ยยุงหลายครับ เอาไข่ไงครับบัดนี้ นี่ครับ สองไข่จัมโบ้เลย อีกสองไข่อีก นี่ครับ ลุยเลยครับ อ๋อตัว ไข่อย่างขึ้นใหญ่ครับใหญ่เนี่ยเต็มอุ้มมือเลยครับ นำเสนอเลยครับอุ้มนี้ครับ ปาดตีนมาแข็ง มีคมๆวานปาดบ่เขารถนี่ครับ เต็มอุ้งมือครับผมไข่ใหญ่ครับ อยู่นี่อีกสองไข่ครับ เสียดายครับโอ้ยช่วงขึ้น บ้าวน้ำพ่อบักหลายนะครับแต่ว่าแห่งไทยบ่ได้ครับไม่เห็นหุง ลองเอาไฟเปิดแล้วมันก็เหลี่ยมตาครับบ่ค่อยเห็นครับเนี่ย ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มพาเลาะนะครับผม มื้อนี้บ่าวตั้มพาขึ้นดอยเก็บเห็ดคือเก่าครับผมมื้อนี้อยู่ดอยสูงนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวตั้มสนับสนุนมาตลอดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผม นี่ครับจุ่มใหญ่เลย เห็ดละโงกแดงครับ นี่ครับสองจุ่มงามๆโอ้มันเป็นหาพี่ทั้งพี่ก็มีครับ เพิ่งก็มี โงกใหญ่เลย ดอกบัวใหญ่ครับเห็ดละโงกเหลือง ถ้าเป็นเห็ดละโงกขาวนี่เต็มตาผมเลยครับนี่ นี่ครับ เต็มไม้เต็มมือเลย ขึ้นมาเทิงนี่พอจะเห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกครับ อือหือ ปุดาปาดโถ ถ้าเป็นไข่ก็สีไข่แบบนี้ครับนี่ ซึ่งแต่จุ่มแล้วก็บอกแง่นะ ปุดนะครับ จุ่มบอกแง่เลยเจออีกหมู่นึงนะครับ มีไข่หนึ่งครับ อยู่นี่อีกสองจุ่ม นี่ครับ แล้วก็มีไข่หนึ่งครับ อือ โอ้ยนอนจอครับจนจะเปีย โอ้ย ขีมบ่ขึ้นครับ ขีมบ่ขึ้นเลย นี่ไข่นึงครับ ใหญ่มาก บ่น่าเชื่อว่าสิมีเห็ดดอกใหญ่ปานนี้ครับ สับอุ้งมือรถบักใหญ่ครับ <laughs> เนี่ย มีสองไข่เลยครับอยู่นี่ ทั้งเหลียงทั้งขาวครับปะนี้เกิดเลี้ยงไปเลยครับ เกิดเลี้ยงไปเลยพี่ กูล่ะ พี่ นี่ก็แม่นนะครับ มึง โอ้โหเต็มกำเลยครับ อีละโงกเลี้ยงมัน โอ้ย คุณภาพครับตาครับมันนี่ แห้งแก่แด่เลยครับ อยู่ขี้หิน มันถือล่มซะแล้วครับบ่ค่อยขาวงามมันเลย ลุยกันเลยครับบาทนี้ บอกเลยครับเมื่อนี้ บ่ได้ชมคลิปนี้นี่ถือว่าพลาดเลยครับ สุดยอดเลยครับเมื่อนี้ คุณภาพขับตาครับเมื่อนี้ครับ คุณภาพขับกับตาเลยมื่อนี้คัดตะไคร้กับจูมเลยครับมื่อนี้ มาผู้เดียวกับทุลักทุเลจังหน่อยครับ คุณภาพเน้นๆครับทั้งไข่ทั้งจูม มาหอดนี้ได้ได้จูมเดียวนะครับนอกนั้นบานหมดเลย นี่ครับ นี่ครับบานมัน เต็มชีพเลยครับ <laughs> กี่มือเดียวก็โอ้ยเฮีย นี่ครับ กี่มือเดียวครับทายมือหนึ่งครับตอนนี้มันอยู่หน้าผาครับ ตั้งกล้องบ่ได้เลย นี่ซุ้มบานนะพี่น้อง ซุ้มบานเดี๋ยวบ่าวดำเสียว ใส่ถุงไปครับ หักเอาตะ ดอกมัน นี่ครับ เต็มเลยใส่ถุงไปครับ เก็บใส่ถุงอย่างเดียว ไปขออนุญาตขึ้นก่อนสุดยอดที่ดีครับมือนี้ อลังการสุดยอดครับมือนี้ ดับเบิลความหมานเลยครับ ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้องขออภัยด้วยครับ นี่ครับต้องขออภัยครับเก็บมือเดียวครับมองนี้มันตั้งกล้องบ่ได้อีดีครับ นี่ครับ นี่ครับที่แรกผมมาแต่เทิงดอยครับถึงเทิงปูน ปูนครับสั้นนึงปูน ทั้งดุมนี่เป็นเหวเลยครับนี่ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยสั้นมากครับ นี่จะจุ่มนี่กับแม่นนี่ครับนี่ แต่ว่ามันหน่อยๆนะครับปล่อยมันก่อน นี่ครับนี่ครับ ลงมาเห็นบาทนี่เลี้ยวขึ้นไปพุ่นครับ พุ่น สองไข่ครับจุ่มหนึ่งครับไป ขึ้นไปเอาครับบัดนี้ อึ๊บอึ๊บโอ้นี่เดี๋ยวไข่หนึ่ง นี่ไข่หนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ยสองไข่งามๆเลยครับ มันสิไก่ๆเนี่ยก็ขออภัยเลยครับเป็นหนาผาครับตั้งกล้องบ่ได้ครับขออภัยครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดก็ขออภัยน้ำครับผม มองเก็บกันลำบากครับโอ้ยสุดยอดเลย ทั้งสูงทั้งสั้นครับ นี่ครับไข่บักง่ายเลย ปล่อยยังจุ่มครับ ระหว่างทางลงครับ อวยแล้วครับตอนนี้ก็สวยแล้วครับเก้าโมงเกือบสิบโมงนะ มาสำหรับคลิปนี้ก็ได้พอสมควรนะครับ นี่ครับ สำหรับขึ้นดอยมื้อนี้ก็เต็มตาครับผมมื้อนี้ คุณภาพขับตาเลยครับเต็มตาเลยมีแต่เห็ดละโงกขาวกับเหลืองครับมีแต่จูมกับไข่ครับบานบ่มีเลยครับมื้อนี้ นี่ครับบาน นี่ครับบานเบาดำใส่มานี่ครับเต็มถุงหิวเลย <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวดำก็สิขอตัวลงเมื่อนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตั้มนำเด้อครับผมคลิปนี้จากกันเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ